รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีผมก็ได้แล้วแชมป์เวทีมาตรฐานก็ได้แล้ว แล้วก็ต่อไปเป้าหมายต่อไปก็คือรางวัลยอดมวยครับ ที่ตั้งเป้าไว้ครับ ก็ไฟประทับใจสุดก็ไฟล่าสุดครับก็ พลิกเอาชนะคะแนนพี่พระจันทร์ฉายได้ครับ ก็ถือว่าเป็นไฟที่ น่าจดจำผมก็น่าจะจดจำไปตลอดชีวิตเลยครับไฟนี้
ตอนแรกเราคิดว่าเราเป็นรองเขา
ก็เป็นรองเยอะเลยครับใช่พอชนะได้ก็รู้สึกแบบความมั่นใจมันกลับมาเลย
ครับ ก็คือในเวทเราตอนนี้เราพร้อมเจอทุกคน
พร้อมเจอเลยครับเพราะว่าชนะพี่พระจันทร์ฉายได้ก็ไม่ต้องกลัวใครอีกแล้ว ไฟที่น่าเสียดายที่สุดน่าจะย้อนไปช่วงผมประมาณ111 112 ปอนด์ครับตอนนั้นชนะติดต่อกันมา 14-15 ไฟแล้วก็มีลุ้นยอดมวยด้วย แล้วก็ผมเป็นแชมป์ลุมพินีพี่เขี้ยวพลันชัยเขาเป็นแชมป์ ประเทศไทยก็มาโคจรมาเจอกันมาล้มแชมป์กัน ถ้าใครชนะก็ได้แชมป์ไป2เส้นก็ไฟนั้น ต้นๆเป็นต่อแล้วแต่ว่า มาหมดยก4มาเป็นรองแล้วยก5เราเร่งขึ้นมา ก็สูสีครับราคาตอนนั้นเสมอไหนเสมอกันเลยแต่ว่า ผลการตัดสินก็แพ้คะแนน2-1 เสียงก็เสียดายมากๆเลยครับ แชมป์ที่ดีใจที่สุดคือตอนนั้นคือแชมป์ช่อง7ไฟแชมป์แรกของผมในเมืองกรุง เพราะว่า ตอนนั้นความใฝ่ฝันตอนนั้นคืออยากชกช่อง7ให้คนญาติพี่น้องทางบ้านได้เห็นเพราะว่าเขาอยากเห็นผมออกช่อง7อยากออกทีวีอะไรเงี้ยแล้วไปชกช่อง7แล้วก็เป็นการชิงแชมป์ด้วยแล้วก็ได้แชมป์แรกในเมืองกรุงก็ดีใจมากๆครับ
แชมป์108 ปอนด์
ใช่ครับ
ต่อยกับใครจำได้ไหมตอนนั้น
วันนั้นต่อยกับเนเงิน PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ ก็ น้องๆที่อยาก ชกมวยอยากมีอาชีพเป็นนักมวยอยากเป็นแชมป์อยากอะไรก็ต้องมีความอดทนมีความขยัน แล้วก็มีความตั้งใจครับแล้วก็ดูแบบอย่างรุ่นพี่ผมก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆครับแล้วก็ขอให้น้องๆตั้งใจแล้วก็รับรองฝันไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับ
และก่อนจากกันฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดรับชมเรื่องราวใหม่ๆของช่อง SMM Sport